เราจะมาพูดถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยและหน่วยงานของรัฐนะคะในมุมมองของสังคมโลกบ้าง โดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยเขาได้เผยแพร่ผลสำรวจนะคะ ซี พี ไอ เนี่ยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปรากฏผลสำรวจเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองนะคะจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็พบว่าประเทศที่ไม่มีใครที่เข้ามาแทนที่ได้เลยคือเดนมาร์กนะคะเป็นอันดับหนึ่งเขามีคะแนนความโปร่งใสถึง เก้าสิบ คะแนนเต็มร้อยในขณะที่อันดับสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยซูดานนะคะมีคะแนนความโปร่งใสแค่ แปด เต็มร้อยนะคะประเทศไทยเราก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะประเทศไทยเราเนี่ยถ้าคิดถึงจุดได้จุดตกเนี่ยนะคะที่ ห้าสิบ เนี่ยประเทศไทยเราอยู่ที่ สามสิบหก นะคะไม่เคยเกินนี้เลย สามสิบหก ตัวเลขสถิติเนี่ยห้าปีติดต่อกันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบสี่ นะคะทีนี้เรื่อง ซี พี ไอ เนี่ยสำคัญยังไงนะคะที่สำคัญก็เพราะว่านักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจในหลายๆประเทศเนี่ยเขาใช้ดัชนีตัวนี้นะคะเพื่อประเมินความน่าสนใจในการที่จะเข้ามาลงทุนในแต่ละประเทศนะคะและมองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นต้นทุนที่สูงแล้วก็เป็นความเสี่ยงในการเข้ามาประกอบธุรกิจเพราะฉะนั้นทั้งอันดับและคะแนนที่ประเทศไทยได้รับเราได้รับ สามสิบสี่ คะแนนนะคะอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่าการขาดจริยธรรมในภาครัฐเนี่ยส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศเพราะว่าดัชนี ซี พี ไอ เนี่ยมาจากแหล่งการรับรู้การทุจริตถึง เก้า แหล่งด้วยกันในภาครัฐด้วยนะคะแล้วก็ในประเทศด้วยจึงเป็นที่มาของมาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนนะคะก็เริ่มจาก มีมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมาในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะบอกว่ารัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมเพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการกำหนดประมวลจริยธรรมนะคะ และเมื่อพัฒนากลั่นกรองด้วยคณะกรรมการชุดสำคัญสำคัญเนี่ยด้วยเวลาระยะหนึ่งเลยนะคะก็ออกมาเป็นพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ และก็กำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยหลังจากนั้นเนี่ยองค์กรกลางการบริหารงานบุคคลหรือองค์กรที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมเนี่ยก็จะมากำหนดประมวลจริยธรรมให้กับกลุ่มหน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้กำกับดูแลของตัวเองโดยสำนักงานกพเนี่ยนะคะเป็นองค์กรกลางการบริหารงานบุคคลของข้าราชการพลเรือนก็กำหนดประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนขึ้นมานะคะก็สำนักงานกพเนี่ยก็ได้กำหนดประมวลจริยธรรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะของข้าราชการพลเรือนนะคะทีนี้เรามาทบทวนนิดนึงว่ามาตรฐานทางจริยธรรมที่กำหนดมาเจ็ดประการเนี่ย มีอะไรบ้างแล้วก็มีหลักการว่าอะไรนะคะจากคลิปเนี่ยประมาณสี่นาทีกว่าๆนะคะ
นี่ พี่เราเป็นดาราดังใหญ่แล้ว เมื่อวานหนูเห็นพี่ออกทีวีด้วยนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก พอดีทีวีเข้ามาถ่ายทำเรื่องที่กรมพี่จัดทำประมวลจริยธรรมพอดีอ่ะ
โอ้โห ดีจัง สงสัยเขาเลือกเพราะพี่หล่อนะเนี่ย
ซะงั้นแหมไม่คิดว่าพี่ทำงานดีบ้างเลยเหรอ
ก็หล่อด้วยงานไงคะ
แล้วไป ก็จริงๆ คือเขามาเพราะเห็นเรามีแนวทางปฏิบัติ มีตัวอย่างพฤติกรรมที่ชัดเจนนะนะ แล้วก็น่าจะโชคดีที่ลูกค้าเราประเมินบริการดีขึ้นมาก เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เราแสดงให้เห็นชัดว่าเราทำถูกต้องชอบธรรมไม่เลือกปฏิบัติ คุยได้เลยว่าทุกคนเป็น brand ambassador ของเรา
หูย อิจฉาพี่จังเลยอะ
ไม่ต้องเลยน้องก็ทำได้ แค่ทำความเข้าใจกับมาตรฐานทั้งเจ็ดประการ ดูหลักการดูตัวอย่างพฤติกรรมตามมาตรฐานทางจริยธรรมเป็นแนวทาง แล้วเอาไปปรับให้เข้ากับหน่วยงานเราก็โอเคแล้วจ้ะ
มาตรฐานทางจริยธรรมทั้ง เจ็ด ประการ ในพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีหลักการสำคัญคือ การส่งเสริม สนับสนุน และพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ โดยการรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตามหลักศาสนา การเทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีหลักการคือ ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ตามกฎหมาย และทำนองคลองธรรม มีจิตสำนึกที่ดี โดยมีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง และมีความพร้อมรับการตรวจสอบ และรับผลจากการกระทำของตน สาม กล้าตัดสินใจ และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีหลักการคือ กล้าตัดสินใจและยกย่องผู้ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม และกล้าแสดงความคิดเห็น คัดค้าน หรือเสนอให้มีการลงโทษ ผู้ที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง รวมทั้งไม่ยอมกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพียงเพื่อรักษาประโยชน์ หรือสถานภาพของตนเอง สี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และมีจิตสาธารณะ มีหลักการคือ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มีความเสียสละ และมีจิตสาธารณะในการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการขัดกัน ระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคล และประโยชน์ส่วนรวม ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มีหลักการคือ มุ่งมั่น อุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และคิดถึงประโยชน์และความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรของรัฐ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ มีหลักการคือ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และไม่เลือกปฏิบัติ โดยการใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือเหตุผลของความแตกต่าง เช่น เชื้อชาติ ศาสนา เพศ อายุ สภาพร่างกาย สถานะทางเศรษฐกิจสังคม เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ มีหลักการคือ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ด้วยการรักษาเกียรติศักดิ์ของความเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ด้วยการเคารพกฎหมายและมีวินัย มาตรฐานทางจริยธรรมนี้ให้ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรม และจะไม่มีความหมายใดๆเลย หากจะเป็นเพียงแค่คำประกาศ หรือคำพูดที่สวยหรูที่เราในฐานะข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่ง ไม่นำไปประพฤติปฏิบัติ สร้างพฤติกรรมที่ชัดเจน ให้ผู้มารับบริการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายได้ประจักษ์ชัด เพิ่มความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อตัวเรา และการทำงานของภาครัฐ
สำนักงานกพก็ได้กำหนดประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนขึ้น ซึ่งก็ล้อตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะเจ็ดประการที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะคะ ทั้งเจ็ดประการนี้นะคะมีความชัดเจนมากขึ้นในแนวทางปฏิบัติ และก็ยังมีแนวทางปฏิบัติของข้าราชการพลเรือนตามประมวลจริยธรรมด้วยนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีกลไกขับเคลื่อนทั้งสามระดับนะคะ ในพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยได้พูดถึงกลไกระดับชาตินะคะ ก็คือกมจ.นะคะ ทำหน้าที่ด้านนโยบาย ส่วนระดับที่สองที่มาช่วยในการขับเคลื่อนจริยธรรมก็คือองค์กรกลางการบริหารงานบุคคล หรือองค์กรที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรม ก็มาช่วยในการขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมนะคะ และยังมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามา ดำเนินการต่างๆ ในแง่ของการที่จะจัดอบรมสร้างความตระหนักรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของตนนะคะ นอกจากนี้ยังมีระเบียบกมจ.ว่าด้วยหลักเกณฑ์การรายงานผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรม ประมวลจริยธรรม ข้อกำหนดจริยธรรม และกระบวนการรักษาจริยธรรมด้วยกพนะคะ ในฐานะที่เป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลเนี่ยก็จัดทำประมวลจริยธรรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยังไปจัดทำข้อกำหนดว่าด้วยกระบวนการรักษาจริยธรรมด้วยนะคะ ชื่อเต็มๆว่าข้อกำหนดว่าด้วยกระบวนการรักษาจริยธรรม กลไกและการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ซึ่งระบุว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะดูแลกำกับต่างๆ และตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐก็มีหน้าที่ที่จะปฏิบัตินะคะ นอกจากนี้แล้วกพเนี่ยก็ยังได้กำหนดนะคะจัดทำพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาทั้งหมด สิบเอ็ด หลักสูตรนะคะ เป็นออนไซต์นะคะ เจ็ด หลักสูตรนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกไปใช้ได้นะคะ ให้รองรับการพัฒนา เจ้าหน้าที่ของรัฐในแต่ละหน่วยงานนะคะ แล้วยังมีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็มีอยู่ สี่ รายวิชาเราได้พูดถึงมาตรฐานทางจริยธรรมที่มาและหลักการนะคะจนกระทั่งออกมาเป็นประมวลจริยธรรมนะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานทางจริยธรรมสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชนผู้รับบริการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ